ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ในภาคโรงงานอุตสาหกรรม มีการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคเป็นจำนวนมาก ผมเอกชัยเชอมนูเสถียรกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม General Water จำกัด ในภาคอุตสาหกรรม เราใช้น้ำในกระบวนการผลิตต่างๆนะครับ รวมถึงใช้หล่อเย็นเครื่องจักรนะครับ ใช้เพื่อล้างเนื้อสัตว์ หลังจากโรงงานอุตสาหกรรมใช้น้ำต่างๆ เพื่อการอุปโภคและบริโภคแล้ว จะเกิดน้ำเสียจากกระบวนการผลิตขึ้นมา โรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่จะมีระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อให้ได้คุณภาพน้ำที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานน้ำทิ้งของกรมโรงงานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนะครับ จะถูกการปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งเป็นการใช้ทรัพยากรน้ำโดยไม่เกิดประโยชน์ บริษัทสยาม General Water จำกัดมีเทคโนโลยีในการบำบัดน้ำทิ้ง เพื่อให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยระบบ Water Recycle System ของบริษัทนะครับ จะอาศัยหลักการออกแบบโดยใช้ระบบเมมเบรนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราเริ่มจากการใช้สารเคมีเพื่อการฆ่าเชื้อโรคต่างๆในน้ำ หลังจากนั้นเราจะกรองสีกลิ่นรสตะกอนหรือสารแขวนลอยต่างๆออกจากในน้ำ สุดท้ายนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการลด ที ดี เอส ความนำไฟฟ้าหรือความเข้มข้นของเกลือในน้ำนะครับ ก็จะมีระบบ อาร์ โอ นะครับ เพื่อลดค่า ที ดี เอส ต่างๆในน้ำลงอีกรอบหนึ่ง โดยคุณภาพน้ำที่ได้นะครับ เราสามารถทำได้ตั้งแต่น้ำประปา น้ำ softener นะครับ หรือลงไปถึงระบบน้ำ demin นะครับ ระบบ Water Recycle System นี้นะครับ จะสามารถทำให้ลูกค้าช่วยประหยัดต้นทุนของค่าน้ำในองค์กรได้นะครับ การเดินระบบน้ำ Water Recycle เนี้ยต้นทุนการผลิตจะต่ำกว่าค่าน้ำประปา ระบบ Water Recycle System นี้นะครับ ก็สามารถนำน้ำทิ้งสุดท้ายที่ผ่านกระบวนการบำบัดแล้วเนี่ยทำเป็นน้ำดีและสามารถกลับมาใช้ใหม่ในโรงงานอุตสาหกรรมได้นะครับโดยในส่วนนี้บริษัทของเรามีทีมงานนะครับที่สามารถเข้าไปตรวจสอบนะครับ ออกแบบวิเคราะห์นะครับ รวมถึงติดตั้งระบบต่างๆ ให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับ ในการนำน้ำกลับมาใช้ใหม่นะครับ มีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำทุกจุดนะครับตั้งแต่ก่อนและหลังผ่านระบบออกมานะครับ ว่ามีความเหมาะสมในการนำกลับไปใช้ใหม่หรือไม่นะครับ ด้วยทีมงานคุณภาพทั้งวิศวกรและช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะครับ ปัจจุบันเราดูแลลูกค้ามากกว่า หนึ่งร้อย ราย โดยบริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถช่วยลูกค้าลดต้นทุนการผลิต แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำด้วยการลงทุนที่คุ้มค่า และได้รับผลประโยชน์กลับไปสูงสุด